สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปแล้วฮะ ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคง หนักพระราชหฤทัยอย่างมาก นะครับสำหรับการพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรนะครับหลังจากที่ เดินทางกลับมายังประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม นะครับหลังจากที่รัฐบาลของเขา นะฮะได้ทำการจัดตั้งเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ได้เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับทักษิณก็กลับมาทันที นะครับและก็ยอมติดคุก จากนั้น นะฮะจาก 22 มาวันที่ 1 กันยายนทักษิณก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
คุณพ่อนะคะก็มีอาการ เหมือนโดนสะกิดไหล่อยู่เหมือนคุณพ่อก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะก็ จริงก็ถ้าจะเห็นตั้งแต่วันที่ถึงเมืองไทยนะคะคุณพ่อก็จะ เหมือนกับ ไม่ได้สดชื่นเท่าเดิมพออิงแต่อิงก็เข้าใจเพราะว่า17ปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็คงมีอาการเครียดพอสมควรเพราะว่า จริงวันนั้นกับทางครอบครัวเองก็ได้คุยกันก็เห็นอยู่นะคะว่ามีอาการเครียด แล้วพอ คืนนั้นเนี่ยก็ได้ทราบพร้อมกับสื่อนะคะว่าได้ไปโรงพยาบาลตำรวจ ก็คือมีอาการเครียดแล้วก็อ่อนเพลียค่ะตอนนี้ที่ไปเจอมาก็เห็นแบบนั้นค่ะก็อ่อนเพลีย เราให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อเลยนะคะคุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ยังไงก็ให้คุณพ่อเป็นคนทำเองเลยค่ะ
ขอพระราชทานอภัยโทษโดยตัวคุณทักษิณเองหรือว่าญาติคะ
ไม่ตอบนะฮะยังจะไปตอบ
อาจารย์การอันนี้คือเป็นการขอโดยตรงที่ไม่เกี่ยวกับวันสำคัญ
มันไล่20คำถามเลยผมว่า
ค่ะ
อ๋อใช่สิการขอโดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญ
ค่ะ
ไม่ได้ดูว่าต้องรับโทษมาแล้วเท่าไหร่อะไรเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
วันนี้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตร จากที่ต้องจำคุก8ปีเหลือ1ปีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีสำหรับตระกูลชินวัตรและก็คุณทักษิณรวมทั้งบรรดาผู้สนับสนุนรักใคร่คุณทักษิณนะครับ แต่ว่าที่บอกว่าเหลือ1ปีเนี่ยก็ต้องคิดต่อแหละนะครับว่าคุณทักษิณจะ ใช้โอกาสใน1ปีเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในเรือนจำ นะครับหรือนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลอื่นในคราวหลังต่อไปหรือเปล่าเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องจับตาแหละนะครับว่าคุณทักษิณจะ ใช้เงื่อนไขนี้ในการพิสูจน์ตัวเองต่ออย่างไร นะครับมันแทบจะไม่ค่อยปรากฏนะครับคนที่มีคดีความที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับทุจริตคอร์รัปชันหลายคดีเนี่ยนะครับแล้วก็มีโทษ 7-8 ปีเนี่ยแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือแค่1ปีเนี่ย นะครับ ก็หวังว่าคุณทักษิณจะใช้เงื่อนไขเนี่ยในการพิสูจน์ตัวเองกับคนไทยด้วยเพราะในเนื้อหาของ การพระราชทานอภัยโทษเนี่ย ก็ พระองค์ท่านก็มองว่าคุณทักษิณก็จงรักภักดีนะครับทำงานได้บ้านเมืองมานะครับแต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมา เยือนเนี่ยนะครับแล้วก็จองจำอีก1ปีแล้วก็ ออกไป ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทำงานให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนเนี่ยผมว่านี่เป็น พระบรมราชวินิจฉัยที่ต้องจับตาแหละว่าคุณ
การขอรับพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ฮะก็มีรองนายกรัฐมนตรีเอาไปให้เซ็น นะฮะถึงในเรือนจำ ได้รับสิทธิพิเศษ ในคืนวันที่ 22 นะฮะ ปรากฏว่าก็ไปอยู่ที่รพ.ตำรวจแบบ VIP นะฮะแบบ VIP เลยนะไม่ใช่ V ธรรมดา VVIP นะฮะ ก็ได้รับสิทธิพิเศษ อ้างเรื่องความดันเกิดขึ้นสูงถึง200ก็เลยไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจ มีการขอพระราชทานอภัยโทษ อย่างกระทันหัน และก็ขอแบบ VIP ขอแบบพิเศษ นะครับไม่ได้เป็นไปตามวงรอบปกติ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีเฉพาะงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญ เท่านั้น แต่การให้อภัยโทษครั้งนี้เนี่ยให้อภัยโทษ นะครับ เป็นเวลา7ปี ยังคงเหลือโทษอีก1ปี นะครับทักษิณยังต้องอยู่โรงพยาบาล นะครับและทักษิณ ถ้าหายแล้วก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับปรากฏว่าจากเหตุการณ์อึ้งกันทั้งประเทศช็อกกันทั้งประเทศ หลังจากเศรษฐาทวีสินบอกว่าจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นมี big surprise เกิดขึ้นนะฮะคนที่อยู่ฝ่ายขวา อย่างที่ผมเคยเรียนไว้จำนวนไม่น้อยถอดอกถอดใจ นะฮะเพราะว่าสู้กับทางทักษิณมานานแต่จู่ๆก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษถึง7ปี เหลือเพียง1ปีบางคนก็ไปเข้าร่วมกับพวกส้ม นะบางคนก็บอกหมดกำลังอกหมดกำลังใจ ไม่รู้จะไปทางไหนโทรศัพท์ผมนี่ดังสนั่นหวั่นไหวมีแต่คนโทรเข้ามา ตกลงมันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วมันจะจบหรือเปล่า นะฮะเพราะหลังจากนี้ก็จะมีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีที่มีนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสิน เป็นผู้นำรัฐบาล นะครับเรื่องของทักษิณ ยังไม่จบแค่นี้นะแต่ประเด็นที่น่าสนใจ อะไรจะเกิดขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ คราวนี้ เป็นพระราชกรุณา สูงสุด แก่ทักษิณและตระกูลชินวัตร อุ๊งอิ๊งก็ยอมรับ นะโพสต์ข้อความ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ นะในข้อความพระราชทานอภัยโทษเนี่ย บอกว่าทักษิณเป็นผู้จงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทำคุณงามความดีเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน หลังจากหลบหนี ในคดีทุจริตคอร์รัปชันเป็นเวลาถึง17 ปี โดยคดีแรกเป็นคดี Exim Bank นะครับคดี Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับพม่า แล้ว ให้พม่ามาซื้อ คอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเอง คดีที่2เป็นคดีหวยบนดินฮะออกหวยบนดินขึ้นมาเสร็จแล้วเอาเงินไปแจก คนอื่นแล้วบอกว่าเป็นเงินของตนเอง นะครับทั้งที่เป็นเงินของหลวงนะครับไม่ได้เอาเข้ากระทรวงการคลัง และก็ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร ก็โดนไปอีกคดีนะครับแล้วก็มีคดีทุจริตหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น นะก่อนหน้านั้นก็มีการพิพากษาให้เอาเงินคืน แล้วก็ต่อมาก็มีโทษจำคุกถึง5 ปี บางคนบอกว่าจบหรือยังเรื่องของคดี เนี่ย จาก10 ปีเหลือ8 ปีจาก8 ปี นะครับได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือ1 ปี แล้วคดีทักษิณมีอีกหรือเปล่าคดีที่ ทักษิณเนี่ย ยังคงมีค้างที่ปปช.อีก3 คดี <laughs> และค้างที่ศาลอีก18 คดี ขี้แตก ไม่ใช่ธรรมดา นะฮะ นั่นหมายความว่า คดีของทักษิณทั้งหมดเนี่ย20 กว่าคดีเนี่ย นะฮะ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะฮะ มีที่อยู่บนศาลเนี่ย ที่ตัดสินไปแล้ว3คดีได้รับพระราชทานอภัยโทษ ยังค้างที่ต้องตัดสินอีก18คดีและอยู่ที่ปปช.อีก3คดี รวมแล้ว ยังคงค้างทั้งหมด21คดี22 23 20ทั้งหมด24คดีเหลือ21คดีนิดหน่อยเอง นะครับนั่นหมายความว่าเรื่องนี้ราตรีอีกยาว แต่ทักษิณกลับมาเขาจบแค่นี้ไหมผมเรียนหุ้นส่วนนะได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวาได้วาเอาโยชน์ ดูแล้วกันนะฮะ ว่ารอบนี้ทักษิณบอกว่าเขาจงรักภักดีเนี่ย เขาจะจัดการอย่างไร กับพรรคส้ม ที่มีธนาธร เป็นเจ้าของพรรค เขาจะจัดการอย่างไร กับกลุ่มขบวนการล้มเจ้า ในฐานะ ผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้จับตามองให้ดีนะ มันยังไม่จบ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นะครับเรื่องการพระราชทานอภัยโทษยังคงมีโทษอีกมากมายสำหรับทักษิณชินวัตร และการพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะพระราชทานอภัยโทษทั้งหมด แต่พระราชทานอภัยโทษทิ้งไว้อีก1ปีคงค้างอีก18คดีและอยู่ที่ปปช.อีก3คดี การเมืองของไทยลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย เป็นพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ที่ประชาชนคนไทย ถ้าเข้าใจการเมืองลึกซึ้ง ก็จะรู้หลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ